ตัวเนี้ย นะครับเป็น REVO 4 ประตู PRERUNNER E Plus ถามว่า E Plus กับ E ธรรมดาหรือตัว G ต่างกันยังไง วันนี้เรามาดูกัน ตัวนี้อย่างที่บอกครับพอเป็นตัว
Okay.
E Plus ก็จะมีในเรื่องกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนตรงนี้ ผมบอกเลยผมชอบ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมหมองคาออน วันนี้เรามากับรถกระบะเหมือนเดิมอยู่นะครับ วันนั้นผมเคยพูดไว้ว่ากระบะของ
Okay.
Toyota REVO นะ อันนี้คือ REVO โฉมประมาณปี 15 ปลายปีถึงปี 20 คือ body นี้ก่อนมันจะมี J E G ถูกไหมครับ ปกติมันจะมีอยู่3 segment แต่ตัว E อ่ะมันจะมีอยู่ว่า E ธรรมดาและ E plus ตัวเนี้ย นะครับเป็น REVO 4 ประตู PRERUNNER E Plus ถามว่า E Plus กับ E ธรรมดาหรือตัว G ต่างกันยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ารบกวนช่วยกดติดตามกด
Okay.
subscribe ที่ช่อง CarOn ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube เบอร์โทรและ QR Code นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รับข่าวสารได้รับข้อมูลหรือมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 12 เดือนนะครับ คิดซื้อคิดขายคิดถึงคาออนนะครับ มาเข้ามาตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้เป็น E+ ซึ่งโฉมมันดูด้านหน้าเนี่ย มันคือตัว G ป่ะวะ ถูกไหมใครเห็นก็นึกว่าตัว G นะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นไฟลูกแก้ว Daytime Running Light อยู่ด้านบนนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ ไฟสูงอยู่ตรงนี้ นะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ fog lamp แล้วก็มีคิ้วโครเมียมคาดเพื่อให้ดูมีความเป็นพรีเมียมด้วยนะครับถัดมาในเรื่องของกระจังหน้าตัวนี้จะมีด้านบนเนี่ยตรงติดกับฝากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับ ด้านตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน
Okay.
ด้านล่างจะเป็นสีดำแบบไม่ใส่แลกเกอร์หรือไม่พ่นแลกเกอร์นะครับก็จะเป็นสีดำด้านๆตัวนี้ก็จะมีขอบคิ้วโครเมียมคาดตีกรอบไว้ ซึ่ง body เนี้ยผมรู้สึกว่ามันสวยดูดุดูเป็นรถกระบะกว่าโฉมที่แล้วส่วนที่แล้วมันจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมหมดเลยเนาะผมรู้สึกว่าไม่โดนในอันนี้คือความรู้สึกของตัวเราเองนะครับว่ารู้สึกว่ามันยังไม่เข้าตา แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าโอเคนะครับกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายหกเหลี่ยมรังผึ้งเลยนะครับทั้งด้านบนและด้านล่าง
Okay.
เยอะ คันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าหัวสวยเลย 2.4 E Plus สวยมากนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะเม็ดอาร์คอยู่ครบสี marking ยังมีอยู่แผ่น plate ป้ายมอกก็ยังสวยงามนะครับ สติกเกอร์ก็ยังดีอยู่นะครับ หัวสวย ถัดมาด้านข้างของเรานะครับ ก็เป็นแม็กเดิมของเขานะครับ เป็นแม็กขอบ
Okay.
17 ยางเป็น 255 ความสูงอยู่ที่ 65มิลลิเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 17 นิ้ว ก็คือสัมผัสหน้าเนี่ย 55 255 มิลความสูงอยู่ที่ 65 มิลลิเมตรแต่ถ้าเป็นขอบ 18 มันก็จะเหลืออยู่ 60 นะ อันนี้บอกก่อน ยางพวกนี้โอเคเลย คือ Dunlop แล้วก็แม็กเนี่ยโคตรแข็ง อันเนี้ยไปเนี่ยลุยได้เต็มที่นะครับถัดมาขึ้นมาด้านบนก็จะมีแบชคำว่า Hilux นะครับ กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นกรอบโครเมียม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำนะครับดำด้านแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง ตัวนี้ในที่จับประตูยังไม่มี keyless นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมให้ แล้วก็มีคำว่าโลโก้ของ REVO Use for REVO นะครับอันนี้หน่อยสีสวยอยู่ นะครับแล้วก็มีบันไดด้านข้างให้นะครับเวลาเหยียบเนี่ยสวยไหมตัวนี้ในเรื่องของด้านท้ายก็จะมีสติ๊กเกอร์คำว่า pre-runner ถัดมาดูไฟท้ายด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลอดไส้หลอดไส้และหลอดไส้แล้วก็มาเป็นในเรื่องของแบชนะครับจะเป็นในเรื่องของ Hilux ตัว E REVO นะครับตัวนี้อย่างที่บอกครับพอเป็นตัว E plus ก็จะมีในเรื่องกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็ไฟเบรกโดย3อยู่ด้านบนตรงนี้ผมบอกเลยผมชอบแล้วตรงนี้เป็นแบชคำว่า Toyota ลงมา เฮ้ยสวยอยู่ ท้ายสวยนะครับไม่มีโดนเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ปิดเบาๆก็เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันก่อนดีกว่าไป พอขึ้นมาด้านหลังของ Toyota REVO 2.4 E Plus จะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้แจ้งก่อนแล้วก็วิธีพับเบาะก็คือ ดึง ติดกระตุกแรง ดึงปุ๊บก็จะเอาขึ้นได้นะครับเหมือนกันหมดเลยสองฝั่งนะครับตัวนี้มันจะมีอย่างนี้ ปิด เป็นกระดุมอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยกระดุมอย่างนี้นะครับวิธีร้อยก็อย่างนี้ครับ ร้อยตรงขอบตรงนี้แล้วก็ปิด นี่เลย ช่องเก็บของ มีให้ผมเราขึ้นมานั่งดูก่อนนะครับก็ตัวนี้ก็จะมีที่จับด้วยโอเคนะ เฮ้ยไม่ชนถ้าเพราะเราอย่างเงี้ยผมบอกไงว่าสะโพกผมไม่ชนขอบนะครับแล้วก็มีที่พักแขน โอ้โห ชอบแบบนี้แหละคืออย่างเงี้ยมันจะมีกระดูกงูแล้วมันจะวางแบบวางของผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงอ่ะแล้วเรามันระดับแขนมันพอดีเห็นไหมการตั้งศอกตั้งฉากผมรู้สึกโอเคว่ะมีแขวนอะไรได้ด้วยนะเนี่ยตัวนี้แผงประตูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีตัวที่จับเนี่ยเป็นโครเมียมแล้วก็ด้านข้างเป็นคิ้วนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินตรงที่จับประตูเนี่ยที่เปิดประตูตรงด้านในนะครับก็จะเป็นวัสดุเป็นผ้านะเหมือนจะ soft touch นะครับเขาพยายามทำให้ soft touch แล้วด้านล่างก็เป็นลำโพงมีที่วางแก้วแล้วก็ของวางนิดหน่อยเบาะหน้าเนี่ยมันจะมีที่แขวนของเนี่ยรองรับได้4กิโลนะครับมีช่องใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆใส่ของจุกจิกได้ ด้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้นะคุณตากล้องไม่ขี้เหร่นะ หน้านะครับ ผมขออนุญาตไล่จากแผงประตูฝั่งคนขับก่อนนะครับก็จะเป็นวัสดุเหมือนกับประตูหลังก็คือเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับมีที่จับเป็นโครเมียมแล้วก็มีคิ้วเป็นสีบรอนซ์เงินตัวนี้ผมแจ้งก่อนเลยว่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้แจ้งก่อนเลยว่าพับไฟฟ้าด้วย central lock มีให้ ล็อกกระจกมีให้กระจกออโต้นะครับ1บาน4บาน2 3 4 ก็คือด้านข้างคนขับและด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นตัวของฝั่งคนขับจะเป็น One Touch Auto ให้นะครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยไอ้ตรงที่รองแก้ว ตัวนี้โอเคก็ใส่ของใส่เหรียญได้ คล้ายๆกับ isuzu ก็คือจะมีตัวชุดที่ ลูกวงกลมไว้ใส่แก้วน้ำแก้วกาแฟได้นะครับผมถ้าเรามาด้านล่างสุดก็จะเป็นในเรื่องฝั่งขวามือสุดนะครับจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องของเปิดฝากระโปรงหน้า อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าปัดเนี่ยฝั่งซ้ายมือจะเป็นในเรื่องวัดรอบขวามือจะเป็นในเรื่องวัดความเร็ว ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องบอกอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็มาที่ไฟหน้า ด้านขวามือ ในเรื่องของเอเวอเรสการใช้งานนะครับในเรื่องของน้ำมันเหลือกี่กิโลเมตร แล้วน้ำมันจะหมดถังนะครับ Average Speed มีให้ในระบบ Eco ก็มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบ Setting ฝั่งซ้ายมือจะเป็นในเรื่องของระบบควบคุมเสียงและเรื่องโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียง แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนสถานีได้นะครับผม ฟังเสียง พลาสติกขึ้นรูป ก็ เสียงแน่นนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็เป็นเรื่องของนาฬิกาวิธีการปรับเปลี่ยนนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้กดให้มันเป็นศูนย์ นี่ครับ ตอนนี้คือกดเป็นศูนย์ปุ๊บ อันนี้เป็นชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็ปรับชั่วโมง นะตอนนี้4:41เนี่ย มันก็เป็นระบบ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปรับให้เขา แล้วกูก็เลยไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ควรจะทำให้เขา แล้วก็อันนี้เป็นนาทีด้านล่างนะฮะตัว M ก็คือนาที minute นี่เลยเวลา 42 แล้วเมื่อไหร่มันจะไปถึงอะคุณตากล้องถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ emergency light นะครับผม แล้วก็ช่องแอร์ดันลมแอร์ เนี่ยครับ ถัดลงมาเป็นจอ ตัวนี้พอเป็น E plus มันมีจอ
อ๋อ
เหมือนกับตัว G
ครับ
นะครับ ตัว E ไม่มีจอ นะครับ จะเป็นวิทยุ 2 ดิน แล้วก็แสดงผลเป็นตัวคล้ายๆ LCD นะครับ ตัวนี้มีจอมาพร้อมกับ กล้องมองถอยหลังนะครับ มีให้ วิทยุตัวนี้ก็รองรับในเรื่องของ USB AUX ให้ พอมาเช็คที่ระบบเสียง
ยังไงพี่
นะครับ ก็จะมีใช่ไหม Bluetooth Audio Bluetooth Audio AUX แล้วก็ AV ให้นะครับ USB มีให้ Disc มีให้เนี่ยช่อง Disc นะครับถ้าลงมาด้านล่างนี่แหละครับ ที่มันแสดงว่าเป็นตัว E เพราะถ้าเป็นตัว G ยังเป็นตัวดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Power Outlet มี 2 ฝั่งนะครับ ซ้ายและขวาไม่ต้องทะเลาะกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น USB ให้นะครับ ช่องวางของเล็กๆน้อยๆวางเหรียญวางแก้วน้ำเกียร์ออโต้นะครับ เป็น PRND เข้า S ปกติเข้า S มาจะเป็น S4 ตัวนี้เป็น 6 speed แบบ sequential นะครับ ก็คือไล่ไปเลย พอตบเข้ามาปุ๊บมันเป็น 4 คุณไล่ไป 6 ก่อนเลย มันก็จะไล่ให้นะครับ หรือคุณจะ shift ลงก็ได้ แล้วก็ด้านข้างเป็น Eco Mode นะครับ ก็คือเน้นๆของการประหยัด แต่ถ้าไม่พอใจชอบ Power Mode ก็ได้ก็กด
Okay.
ก็แรงนะลากรอบสูงขึ้น เบรกมือเป็นแบบ manual นะครับแล้วก็ช่องใส่เก็บของเล็กๆน้อยๆจุกจิก ถัดมาด้านในห้องซ่อนกิ๊กของคุณตากล้อง ไม่กว้างเก็บของได้นิดหน่อย ก็เป็นช่องเก็บของ ตัวนี้ของ Toyota เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันมีเป็น cool box เนี่ยตรงเนี้ย นี่คือปิด นะครับแล้วก็ดันออกมาเปิดมันก็จะมีแอร์สมมติคุณ เปิดแอร์ แรงตัวนี้ก็จะแรงตามนะครับกำลัง ใช่ได้ใช้น้ำดื่มมันก็ไม่ได้แบบเย็นแบบเจี๊ยบอยู่ในตู้เย็นนะแต่มันก็เย็นเข้ามาในระดับหนึ่งมากกว่าอุณหภูมิทั่วไปที่อยู่ในห้องนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นที่เกะใส่ของนะครับ นี่เลยอย่างเงี้ย ผมชอบรถสูงนะเพราะว่าเวลาเดินขึ้นเนี่ยดึงตรงนี้ได้ ให้ตัวแล้วก็ดึงแล้วก็ขึ้นยังไงเพราะตรงนี้มันไม่มีแต่ถ้าฝั่งคนขับคุณไปอยู่เนี้ยแล้วคุณดึงเนี่ย มันก็ไม่ถนัดไงแต่ถ้าดึงเนี้ยมันดึงในแนวทะแยงไงถูกไหมครับ ไฟเก๋งกันเนี่ยเห็นปะ เห็นไหม ว่าเมื่อวันก่อนลูกค้าบอกเฮ้ยทำไมผมปิดไม่ได้อ่ะ เขางง ถ้าคุณดันอย่างเงี้ยแล้วคุณเปิดประตูนะครับถ้าปิดประตูมันก็จะดับถูกไหมเนี่ยมันไม่ดับอ่ะ เพราะพี่เขาลืมปิดไฟ อันเนี้ยเห็นไหมแต่พอเปิดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันขึ้น อันนี้ก็เป็นช่องใส่แกะใส่แว่นนะครับ ตอนนี้ก็มีกระจกมองแต่ไม่มีไฟให้นะครับพวงมาลัยนะครับก็ปลดจากตรงนี้ลงมา ขึ้นหนึ่งลง ได้4จังหวะเฮ้ยโอเค นะครับ เมื่อกี้ทำไมพวกพวงมาลัยเขาหาตัวออกเขาดึงขึ้นมาสุดอยากได้คันนี้ผมบอกเลย ช่องทางการติดต่อนะครับ YouTube Facebook Line แอดเบอร์โทรและ QR Code นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 12 เดือนนะครับคิดซื้อคิดขายคิดถึงคาออนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณทีมงานถ่ายทำคุณภาพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องลี่นะครับน้องดาน้องเบิร์ดน้องมินนะครับขอบคุณเสี่ยตีเราด้วยที่วันนี้มาช่วยดูแลเรื่องการขยับรถให้นะครับขอบคุณน้องออฟด้วยนะครับที่มาดูแลเรื่องรถให้คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีทีมงานตัดต่อคุณภาพไม่ว่าจะเป็นน้องแม่ น้องโมน้องโกของเรานะครับและปกสวยๆจากน้องโบด้วยวันนี้นะครับผมอ๋องคาออนขออนุญาตลาไปทำคลิปต่อไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับเย้
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมีรายได้เสริมหรืออยากหารายได้เสริมนะครับมาร่วมนะครับเป็นสมาชิกตัวแทนกับพวกเราได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพียงนะครับมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถร่วมสร้างรายได้เสริมกับพวกเราได้ง่าย ๆนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ 095-078-0798 เน้นย้ำนะครับมีเพียงแค่มือถือกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าร่วมโครงการสร้างรายได้เสริมกับพวกเราคาออนได้ง่าย ๆนะครับ